กลับมาพบกันอีกแล้วค่ะกับ Everest Wildtrak นะคะ เป็นรุ่นขายดี รุ่นหายากนั่นเองมาพร้อมกับชุดแต่งหน้า Raptor แบบนี้ ในราคา 1,922,000 บาทเท่านั้นนะคะ ชุดกระจังหน้านะคะ ต้องบอกเลยว่าเบิก part แท้เข้ามาใส่เลย เป็นกระจังหน้าของ Raptor แท้ๆเลย มีความแข็งแรงมากๆเลยนะคะ แล้วก็ตัวสีนะคะ เป็นสีงานเดียวกับตัว Raptor เลย ไฟหน้าได้เป็นไฟหน้าแบบ Matrix LED นะคะ และก็ชายกันชนด้านล่างมีการตกแต่งเป็นชายกันชนของตัว Raptor วอลเซนเซอร์ไฟตัดหมอกและห่วงลากจูงต่างๆ ให้ครบเลย ด้านข้างมาพร้อมกับชุดคิ้วล้อนะคะ ของงาน Raptor เช่นเดียวกันค่ะ แล้วก็ตัวล้อแม็กค่ะ เป็นแม็กขอบ 20 นะ จับคู่กับยาง BF 275 55 R 20 ตัวนี้จะเป็นก้าน Y นะ ลูกค้าท่านใดอยากได้ลายไหนแจ้งออยได้เลย ช่วงล่างนะคะ ต้องบอกว่า feeling เดิม แต่ว่าได้ในส่วนของตัวโช้ค Profender นะคะ พร้อมตัว sub tank 8 ระดับนั่นเอง ปีกนกเดิมนะคะ ต้องบอกว่าชุดนี้จบเลย กระจกมองข้างมาพร้อมกล้อง 360 องศา มี blind spot มาให้นะคะ และก็ด้านหลังไฟท้ายค่ะ เป็นไฟท้าย LED แบบ Full Option อยู่แล้วนะ แต่ว่าเรามีการอัปเกรดเพิ่มเติมก็คือ wrap ในส่วนของตัวสติกเกอร์เข้าไปทำให้ตัวไฟท้ายนะคะ ดูมีความดุดัน แล้วก็ดูมีความเป็นสปอร์ตเพิ่มมากขึ้นนั่นเองค่ะ ฝาท้ายได้เป็น hands-free แล้วนะ ต้องบอกว่าตัวนี้นะคะ แต่งหล่อแต่งสวยนะคะ ด้านหลังยังมาพร้อมกับตัว sub tank 8ระดับเช่นเดียวกันค่ะ ต้องบอกเลยว่าคันนี้นะคะ สวยหล่อลงตัวชุดแต่งเท่ๆแบบนี้นะคะ ลูกค้าท่านใดสนใจนะคะ จิ้มลิงก์ที่หน้าโปรไฟล์หาออยได้เลยนะสำหรับคลิปนี้อย่าลืมกดหัวใจกดไลค์กดแชร์และกดติดตามให้กับออยด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจในการรีวิวคลิปถัดๆไปนั่นเองค่ะสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ